ใช่ครับครับสอง กันเออ ดาบนะ อืมดังเกิน เสียงดีละ
หมายถึงนายเหรอ
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค กัน
ปกติยังไม่หมด กินไปก่อนกำลัง
เออ ได้นะครับ เออ ได้
เอา กินกินกิน โมโห
เพิ่มเสียง ได้นะครับ
โอ๊ยทำไมต้องมาใช้ skill ตอนนี้ไม่ได้วะเนี่ย
เย้
ห้ามใช้ skill เดียวฉันนะกด
ไม่สู้กันเร็วๆหน่อยสิ
เออ อืมอืมอืม
อืม skill skill ผมชอบชอบมากเลย
อืมอืม
พัด
อืม
skill ชอบเลย
อืมอืม อืมอืม
ได้แล้วครับ
มันตีโคตรมั่วเลยเพื่อน
พัดสู้ๆ
ว้าวโอ้
พัดสู้ๆ
โอ้โหผมมั่วจริง โอ้โหมั่วจริง
อืม
โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนแรกจะ
โอ้โหที่นายพูดเลยอะ
เพื่อนฉันขอฉันขอออกเกมก่อนนะ
เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไป